สบายดีพี่น้องตอนแรกๆพ่อพี่น้องไปรอเบิรงกนะ้อพี่นอนะ้องเนาะพราะว่าดีนุ่มแสวงเข้าเสพกันแล้วบอกเอาไปพี่น้องไปเลยเตาองเสียเวลาว้าวบาน้พี่น้องโอ้หลายขนาดคนมา,นา,นาเลยพี่น้องเอ้ยอตะมวนขนาดมาเลยลโอ้ดุ่มเสีนเดือนเสียข้า่ รวมทั้งเดือนพันกับกำลังพี่น้องเอ้ยขอบใจด้วย ตดีบางได้ดเอทางหางโกเขาคิดว่าไส้ดีใส้ชินอรเพื่อนาคิดว่าจะัสบุมีดีบุมีเชินแล้วงันจะดื้อกันไปได้เพื่ะเรา ยาวไปอีกพี่น้องเอาะยัใส่องห้อฮ่าฮ่าฮ่าอตั้งตขงตั้งจวานเอวางอแข่ขึ้นเดียวลานเลยเอาขึ้นเดียวาเลโอ้วาเสียเแค่กันเดอะเอาเฉียบขึ้นเลยจ้าวจ เออเาดเจเอแล้วก็ใช้ดุ๊เชยดิ่ดนอ่าแล้าทั้งอานเ้อทังานม้ทองคอ่าอ่าอยู่บ้านเดียวกับทั้งอนุกแสลงเขาเนียนะครับมิดคนปวดนเนอ่เป็นบรรยากาศพี่น้องตอนยิงเทียงเนอที่เห็นอะไรพี่เลยอาจเป็นแขกงแขกยอาบรรยากาศตอนแรกไหมตอนิงเพียงแลวเอาไปแล้วบรรยากาศตอนแรกพี่น้องไม่พี่ไ้น้อง ในมึงกันนี่แหละพวขาดกันพี่นอกนเลยเถอเจ้า,าพ่อลื้อ,อข้ามผันข้าบัญาคำเรียนแล้วพี่นองเนาะ <c oughs> ม่พี่น้องโลดติดแบบนี้ที <g ül> ่ดโดนอีแตกคุณให้หน้านั่นงคุณน้องน้องคุณก็ร้ายพอคนห,นห,นหนว่วยห่วไหวเอาเฮือกชี้เฮือกกันในเมื่องเลยพี่น้องเอ้เพื่อนนี่คือบริหารขลอบเราบางการะทั่งพี่น้องนอ บรรท่าพระสุ่มวันนี้เอาบรรท่าพระสุ่มหรือประมาณน่าผู้สาวมาเบิ่งเรื่องเอาไปน้องเนื้อขนาดเขาเสพกันเขาสิเล่นกันเลยท่านี้พ่อเลยเรีนอยู่นุ่มเสือเดือนยแง่งพ่อเล่นอยู่พี่น้องมือคืนหนึ่งเขโอ้กะเด็กเต๋อเรือพี่น้องเนาะพมาณนี่แหละพี่น้อง ขึ้น,นีิกะเขาก็เล่นกันอยู่ทั้งนี้เขาก็เล่นกันทั้งนี้ข้าเจ้ากับบนเหรนเหริน,นพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นกะมืัอนี้เพิ่นเสียมนาะกระเว้นเหรินเนะกับเว้นนะพี่น้องเนาะเอาเสียเอาคีบลงให้เบิ่งอะไพี่น้องคนกับจะอยูป่ประมาณน,นั้นบัดนี้เขามาเบิ่งหลังเวทีพี่น้องโอ้ยบุณยเนี่ย ท่านี่หลังเวทีพี่น้องบ่าวกรอบเพิ่งกข้ามาแล้วจานเบี้ยวกข้ามาเลยพี่น้องเตรียมพร้อมๆเดี๋ยวก็สิได้ขึ้นวัชูเวทีพี่น้องเลยภาพบรรยากาศกับชิโย่ประมาณนี่นะพี่น้องเนาะทำเห็นนั่นแหละนุ่มเส้นเด่นกับยังพรอยในเสพแต่การนุ่มแส้นเขาเจ้าเสพแล้วจะน้อยเท่ากับสิเสพพี่น้องวานนี้เท่ากับสิเล่นลูกตีขื้นแลนวพี่น้องเนาะ คลิปทุบนี่คลิปนี่ก็สรุปไว้สักนิดเักหน่อน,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 นะพี่นนังเนาะอย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกายสุขสบายดี